ยาไอ้แก้โรคซึมเศร้าอ่ะ
อ๋อแล้วก็ที่เขามาเป็นบางคนใช้เป็นยาเสพติดใช่ไหม
ใช่แต่ว่าปกติไม่ใช่ยาเสพติดนะเขาบอกกันว่าเป็นยาเสพติดอ่ะตามหลักมันคือใช้
อ่ะ
ในต่างประเทศก็ใช้เป็นยารักษาโรคซึมเศร้า
ซึมเศร้าอ๋ออ๋ออ๋อ
เพราะมันจะสร้าง มันคล้ายๆกับยาเปิดจิตอ่ะ
เออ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 เห็ดขี้ควายเราเพิ่งได้ยินนี่
พื้นที่มันสามารถเสริมเหมือนที่คุย
ด้วยอย่างอื่นเข้าไป
ต่อไปคือจะวางรูปแบบแล้วก็เป็นคือเรามีพิมพ์เขียวอยู่ในสมองแล้วก็จะวางโมเดลใหม่
อ๋อ เพิ่มเข้าไป อ่าอ่า เพิ่มเข้าไปเรื่อย
เพิ่มเข้าไปเรื่อยตามความเหมาะสมนะไม่ใช่ว่าเพิ่มจน
อ่ะ อ่า
ไอ้ธรรมชาติเสียไม่ใช่
เออโอเค
เพิ่มตามความเหมาะสมว่าตรงนี้น่าจะวางอะไรตรงนี้น่าจะใส่อะไรต่อไป
อันนี้ก็ แล้วยางเนี่ยคาดว่าจะอยู่อีกกี่ปีเช่นอีก3 ปี5 ปีแล้วจะโค่นไหม
โอ้ยดูเปลือกใหม่นี่แหละเดี๋ยวเปลือกชุดนี้งอกมาแล้วก็กรีดใหม่อีกเขาเรียกว่าเปลือกสองก็เรียกว่าเปลือกสองนี่เปลือกแรกยังไม่หมดที
โดยประมาณ เหรอแสดงว่าได้อีกนานดิ
ก็ได้อีกนานแล้วได้
อย่างน้อยเป็น10 ปีไหม
กว่า
เหรอเอ้ยแสดงว่ายางมันก็ยั่งยืนเนาะ
ถ้ายั่งยืนในกรณีที่เราปรับปรุงถูกเพราะว่านี่อ้อโทษที
ทำยัง อ่ะ อ่ะ
ผมทำน้ำหมักชีวภาพจากหัวปลาหมักแล้วก็ได้ใช้เอามาฉีดนะใช้วิธีการลากสายฉีด
อ่ะ ฉีดพวกนี้อ่ะ
ผสมน้ำฉีดเนี่ยฉีดตั้งแต่ริมถนนนั้นมาครึ่งนี้
เพื่อให้ปุ๋ย
เพื่อให้ปุ๋ยตอนนี้ 3-4 ปีมาแล้วนะแล้วก็ไม่ได้เคยใช้ปุ๋ยเคมีแล้วก็มาปีนี้
อ่ะ อ่ะ
ใช้ปุ๋ยน้ำหมักชีวภาพนั้นแหละจากที่ว่ายางไม่ค่อยออกและยางหน้าตายบางต้นมันตอนนี้ก็เริ่มฟื้น
ฉีด อ่ะ
แล้วสังเกตใบมัน
อ๋อ อ่ะ
หลังจากที่ว่าโดนไอ้ฝน ตกในช่วงที่ว่าแตกปีใบอ่อนละมันจะได้ใบอย่างนี้ตอนนี้ใบมันเขียวแล้ว
อ่ะ เออนี่เริ่มกรีดได้แล้วนี่
แล้วครึ่งโน้นเราไม่ได้ใช้น้ำหมัก
อ่ะ
เปรียบเทียบกันเลยครึ่งโน้นเราไม่ได้ใช้น้ำหมัก
อ่ะ
ครึ่งนี้เราใช้น้ำหมักปรากฏว่า
ใช้น้ำหมักดีกว่า
เปลือกนี้ไอ้ฝั่งนี้ กรีดแล้วเปลือกนิ่มแล้วก็น้ำยางเพิ่มปริมาณมากขึ้น
อ่า อ่า
ที่เห็นทางกายภาพไม่ใช่ว่าเรามีอะไรตัวชี้วัดอะไรแต่ว่าสังเกตว่าเช้านี้มันยางออกหรือว่าชุดนี้มันออกดีกว่าทางโน้นออกทางดีกว่าทางที่เราไม่ใส่คือแปลงนี้กล่าวว่าเป็นแปลงศึกษาเกี่ยวกับเรื่องยางเพื่อให้เกิดความยั่งยืน
อ่า อืม อืม
มาขึ้นมาใหม่
โอ้ อ้าว
บางคนก็บอกว่า ไม่มีตังค์ ซื้อปุ๋ยเคมีใส่แต่ว่าถ้าเรามีวัตถุดิบจากตลาดเอามาทำอย่างนี้มันน่าจะ
คือเราก็ประหยัดได้แล้วก็ยังมีรายได้เพิ่ม
ใช่ใช่ใช่ แล้วอีกอย่างเมื่อก่อนไม่มีขี้เดือนไส้เดือนไม่มีหลังจากขีดไปเห็นไหม
เพราะประหยัดได้ อ่า อ่า
เมื่อก่อนน่ะคือพื้นดินโล่งๆแต่ตอนนี้
นี่นี่
ไส้เดือนแล้วก็
นี่
โตด้วยบางก้อนน่ะ
เหรอ มีที่ไข่เดือนเนี่ยนะ
ไส้เดือน
ขี้กระเดือน
ขี้เดือนน่ะเขาเรียกนี่เนี่ยมันจะโตขนาดนี้ทั่วมากเลยเนี่ย
ขี้กระเดือน ขี้เดือนมาดูมานี่นี่คุณรู้จักขี้เดือน ดูนี่
มันโตเพราะว่า
ขุย มันมาแล้ว
มันมีอาหารจากปลานนไปดูเศษที่ว่าผมใส่
มาแล้ว ถ้าเกิดเคมีมันจะไม่มีนะ
ถ้าเคมีมันก็โดนไอ้ นั่นแหละโดนตัวไส้เดือนมันก็
มันจะตายไปแล้ว
แต่ น
นี่
ี่
อย่ารังเกียจนะ
ต้อง
เราเป็นนักเกษตรนี่อย่ารังเกียจ เพราะว่าพวกนี้
นี่ ต้องหมักแบบ
ไม่มีอากาศ
ไม่มีกากน้ำตาลแล้วก็ไม
อ๋อ่
ใช้อากาศ
เออ ไม่ใช่อากาศนี่แต่ไม่เห็นหนอน
เพื่อไม่ใช้ออกซิเจนเพื่อให้เกิดการย่อยแบบไม่ใช้ออกซิเจนน่ะ
อ๋
แล้วพอหลังจากจุลินทรีย์ที่ไม่ใช้ออกซิเจนตายมันก็เป็นอาหารของกลุ่มจุลินทรีย์ที่ว่าใช้ออกซิเจนมันก็วนเวียนอยู่
อ วนเวียนในนี้
ในลูปนี้เสร็จแล้วก็บางตัวมันก็เป็นกลายเป็นธาตุอาหารให้กับพืชที่ บาง
แน่นอน
เชื้อเห็ดขี้ควายเนี่ย เชื้อเห็ดขี้ควายที่เขาใช้เป็นยาไอ้แก้โรคซึมเศร้าอ่ะ
อ๋อแล้วก็ที่เขามาเป็นบางคนใช้เป็นยาเสพติดใช่ไหม
ใช่แต่ว่าปกติไม่ใช่ยาเสพติดนะเขาบอกกันว่าเป็นยาเสพติดอ่ะตามหลักมันคือใช้
อ่ะ
ในต่างประเทศก็ใช้เป็นยารักษาโรคซึมเศร้า
ซึมเศร้าอ๋อ
เพราะมันจะสร้าง มันคล้ายๆว่ายาเปิดจิตอ่ะ
เออเห็ดขี้ควายเราเพิ่งได้ยินนี่นะเราเคยได้ยินแต่ว่าไม่เคยเห็น
มันเป็นสารเปิดจิตที่เกิดจากธรรมชาติแล้วเราอย่า
เออ
ทานให้มันเกินโดสแค่นั้นเองเมามันจะได้อารมณ์ที่ว่าอะไรต่อม pineal gland ในสมองของเราคือที่อยู่ในต่อมใต้สมองของเรานะมันจะเปิดแล้วก็เราจะเห็นจินตนาการ ที่เรา เคยสัมผัสมา แล้วบาง
นี่เห็ดขี้ควาย
คนก็จินตนาการ สร้างอาชีพขึ้นมาใหม่โดยเฉพาะบางทีพวกนักดนตรีอะไรอ่ะเขาจะใช้อารมณ์ตรงนี้ นั่นแหละ
เอาไปต่อตัวนี้คัดตอนนี้ไปต่อไหนนายจะพาเราไปตรงไหน
พาไปสวนก่อนนะพาไปสวนก่อนเดี๋ยวทำนะช่วงนี้แดดก็ต้องไป
ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ